Hello everyone, welcome to my channel. We're gonna watch the guys at Thailand news. This video meaning a young boy wants to be soldier. Oh my god, but his dream is cut short by his grandmother. Why? Let's find out. If you guys not what about him, please comment down below. This kind of news guys, actually, please comment.
เรามาปรับเปลี่ยนมูดปรับเปลี่ยนอารมณ์กันบ้าง คือเป็นภาพความน่ารักแล้วกัน
Oh really?
แล้วก็เป็นเหมือนกำลังใจเล็กๆสำหรับทหารที่ต้องออกไปสู้รบอยู่แนวหน้ากับหนูน้อยคนนี้ที่เรียกว่าแต่งกายแบบเต็มยศเลย
Hmm. Hmm.
หมวกชุดอาวุธเนี่ยครบมือจะเดินออกบ้านแต่ดันโดนดับฝันครับ
Hmm. Okay.
เอาเสีย
ไปกลับบ้าน
เฮ้ยเสีย
ไปทำการบ้านเลย
ไหนไหนบอกไม่ลบไง
ยังไม่ถึง
<laughs>
ยังไม่ถึงเวลา
โอ้ตายแล้วเสียกู
Bro, he's cute.
เฮ้ยเสีย
Bro, he's oh my, hearing so well. What's that?
ไปทำการบ้านเลย
ไหนไหนบอกไม่ลบไง
What is this?
ดูยายดิพี่
Oh my god.
ยังไม่ถึง
What an equipment.
ให้โตกว่านี้
โอ้ตายแล้วเสียกูตาย
Oh my god.
เสียกู
Oh my, he's acting like a running away.
โอ้ลูก
น่ารั
เมื่อกี้จำได้ตอนปิดเบรกเรายังเป็นภาพองอาจเดินออกจากบ้านไปอยู่เลย
ก ครับ
สุดท้ายทำไมกลายเป็นอย่างนี้คะ
That's cute.
โอ้ยโดนคุณยาย
เป็นภาพองอาจเดินออกจากบ้าน
Look at the gun.
ครับ
ไปอยู่เลย สุดท้ายทำไมกลายเป็นอย่างนี้คะ
โอ้ยโดนคุณยายเขาเรียกว่าตบหัวสั่งสอนไปเบาๆ
I see. Oh,
คนนี้น้องคนนี้ชื่อน้องตันครับแต่งชุดทหารลายพรางเต็มยศถือปืนของเล่นพร้อมกับหัวปลีเดินมุ่งหน้าออกจากบ้านหลังดูข่าวชายแดน
where did you find this outfit actually?
ไทย กัมพูชา ทนไม่ได้อยากอาสาไปรับใช้ชาติแต่งานนี้ไม่สมหวังคุณผู้ชมเพราะว่าการบ้านที่คุณครูสั่งเนี่ยมันยังไม่ได้ทำเลยคุณยายก็ดับฝันเดินไปจูงมือ
ค่ะ
Where is it trying to go?
ลากกลับบ้านสั่งสอนเบาๆตามบอกกลับไปทำการบ้านให้เสร็จก่อน
เออ
น้องตันก็ยังไม่ลดความพยายามครับหลังทำการบ้านเสร็จคุยกับคุณยายแต่ก็ยังไม่ยอม
No.
น้องตันก็ยังไม่ลดความพยายาม ครับ
Mad walk.
หลังทำ การบ้าน เสร็จคุยกับคุณยายแต่ก็ยังไม่ยอมให้ไปทำตามความฝันอยู่ดีน้องตันจึงออกมาขอประท้วงด้วยวิธีการนี้ครับ
Oh my god. That's crazy.
เฮ้ย
และหัวอุ๊ย
เฮ้ยเราจ่ามาทำอะไรแบบนี้
การนี้ครับ
Wow, what was that?
จ่าเฮ้ย
และหัวอุ๊ย
เฮ้ยเราจ่ามาทำอะไรแบบนี้ตรงเนี้ย
มันร้องยายอยู่อ่ะพี่
Look at the right side, the guys.
ขณะผมทำการบ้านเสร็จยายก็ไม่ให้ผมไป
Speaker.
อ่ะ
Even like,
เอาไม่เป็นไรประท้วงใหม่เดี๋ยวยายต้องเห็นค่าแหละต้องใหม่เดี๋ยวยาย ต้องเห็นค่าแหละ
and that was hard. Oh,
นี่เป็นทหารต้องอดทนต่อความเจ็บปวดนะโดน
แต่เขาก็
oh,
ไม้เรียวซะหน่อย
ประท้วงด้วยวิธีการแบบนี้ครับสุดท้ายเจอไม้เรียวฟาดก้นไปหนึ่งรอบชาวเน็ตเห็นคลิปน้องตันก็อ้าวอดขำไม่
oh,
ได้จริงๆเพราะว่าน้องตันเล่นสมจริงเจ็บจริง
that was hard.
ค่ะ
พร้อมกับฝากกำลังใจบอกน้องตันอย่าเพิ่งหมดหวัง
Oh my god, what a cute person.
ขอให้ฝึกความอดทนเอาไว้ รอรับใช้ชาติในอนาคตครับ
I like him.
นะเป็นกำลังใจให้น้องด้วยแล้วกันนะคะ
Oh my god.
That was good. I saw something like that about this video actually, right here.
เดี๋ยวจะมีคลิปน่ารักน่ารักถึงแม้ว่าจะเห็นเป็นสีชุดทหารเสื้อ
Oh, they are talking about the same news, I guess.
ยังไม่ถึงเรื่องแรกโตให้โตก่อน
โอ้ตายแล้วเสียกู
That's incredible.
ตายแล้วเสียกู
You cannot see the
รู้สึกว่าผม มาทำการบ้านให้เสร็จก่อน
new clips, right? Okay, that's a good and cute news. Actually, I like it. And let's end the video, guys. If you guys not what about Thailand news or this kind, please comment down below, guys. We can watch after when you want, guys. Actually, it's gonna be very well. Bye bye, guys.